แนวทางรัฐบาลไทยของแม่นรินในห้อง VIP แสดงว่าห้องนี้ปังห้องนี้เฮงแสดงว่าห้องนี้ปังห้องนี้เฮงและเป็นห้องที่ถูกโฉลกที่สุด ถ้าไม่ถูกโฉลกแม่นรินไม่กล้าวางให้นะจ๊ะ ถ้าไม่ถูกโฉลกแม่นรินไม่กล้าวางแนวทางใด ๆ ทั้งสิ้นเลยนะคะ กดถูกใจพร้อมขอคนร้านหนึ่งแชร์มา กดถูกใจพร้อมขอคนร้านหนึ่งแชร์ด่วนๆเลยค่ะ โค้งสุดท้ายมาแล้วนะจ๊ะ แชร์ยังบ่ขึ้น ขอคนละแชร์ก่อน แชร์ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ แม่นรินขอคนละแชร์หน่อยเร็ว ขอคนละหนึ่งแชร์รัวๆมาค่ะ สวัสดีทุกๆคน ขอคนละแชร์เดียวพอนรินลงไลฟ์แล้วค่อยลบแชร์นะจ๊ะนรินลงไลฟ์แล้วค่อยลบแชร์ก็ได้นะจ๊ะพี่จ๋าทุกคนค่ะ ลงไลฟ์แล้วค่อยลบแชร์ก็ได้ รับที่ลิงก์ด้านล่างเด้อ ส่วนใครอยากแคปรอแคปเต็มใบ แต่ในห้อง VIP นี้จะได้รับทุกๆแนวทางก่อนใครนะคะ แม่สวยขอบคุณค่ะ ทุกคนห้องนี้จะจบหมดครบทุกอย่างนะคะอย่าให้เว้าดูจบหมดครบทุกอย่างเลย ตอนนี้ยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลยนะ ยังอยู่เชียงใหม่อยู่เลยนะคะ พรุ่งนี้พอรัฐบาลไทยนะจ๊ะ จะไปไหว้หลวงพ่อทันใจด้วยนะคะ จะไปไหว้หลวงพ่อทันใจ เพราะปลายปีที่แล้วขอหลวงพ่อทันใจไว้นะคะ แล้วได้อะไรหลาย ๆ อย่างชีวิตดีขึ้นมูสุด คนสิสงสัยว่าอู้แม่คือขอหลายหมองแถม ผู้ใดว่าเฮงว่าปังหมองใดแม่นรินขอเบิดละทุกคน ขอหมดนะคะ ขอหมดนะคะ และตอนนี้มีโอกาสมาเชียงใหม่แล้วด้วยต้องไปต้องไป แต่ก็ยังบ่ลืมพี่ๆน้องๆเด้อมาวางแนวทางให้แล้วผู้ใดอยากตาม รัฐบาลไทยออกแล้วเต็มใบเด้อเต็มใบเด้อแล้วก็แชร์น้ำ1,000 คนแชร์แล้วจ้าน่ารักมากๆ ใครยังไม่แชร์แชร์ช่วยเพื่อนเลย แชร์ช่วยเพื่อนพร้อมกดถูกใจให้ห้อง VIP ห้องนี้ และเข้าไปอย่าเขาซื้อๆของฟรีตลอดชีพเขาซื้อๆบ่ได้ต้องบอกนะว่ามาจากไลฟ์สดแม่นริน ผู้ลังคนบอกซื่อๆผู้ลังคนบอกซื่อๆบ่ได้เด้ต้องบอกน้ำว่ามาจากไลฟ์สดแม่นริน แนะนำตัวกับแอดมินแม่นรินด้วยนะคะ อุตส่าห์เซตมาให้แล้ว เซตนี้ตอบเร็วสุด ใครเจอปัญหาตอบช้าเนี่ยหมดปัญหา เซตนี้คือตอบไว ไวจริงจ้ะทุกคน ไวจริง ๆ ค่ะ ไวจริง ๆจ้ะทุกคนค่ะไวจริง ๆ นะคะ ที่ลิงก์ด้านล่างเลย ไวจริง ๆ นะคะ ทุกคนที่ลิงก์ด้านล่างเลยทำยังไงดีคะ เดี๋ยวขอคนละแชร์ตอนนี้แชร์ยังไม่ขึ้น ถ้าแชร์เยอะถึง 200 แชร์แม่นรินให้แคป ขอคนละ1แชร์ 1,200 คนช่วยกันเดี๋ยวให้แคปรอบนี้บ่ตัวเด้ให้แคปอีหลี แต่ห้อง VIP นี่ห้องยูพอฟรีตลอดชีพ แล้วก็มีแนวทางรัฐบาลเวียดนามพร้อมด้วยนะคะ รัฐบาลลาววันนี้ มือนี้มีลาวเด้อย่าลืมเด้ออยากเจออาจารย์จังค่ะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนจ้าทุกคนคะถ้าเจอทักได้เลยนะคะถ้าเจอทักแม่นรินได้เลยนะคะทุกคนถ้าเจอแม่นรินให้ทักทายได้เลยนะคะ แชร์แล้วน่ารักมากๆเลยค่ะแชร์แล้วน่ารักมากๆมา ใครอยากอาจารย์ไปกี่โมงคะไหว้ หลวงพ่อพระทันใจบ่าย 2 โมงค่ะ ไปบ่าย 2 โมงจ้ะ ไปบ่าย 2ค่ะ บ่าย 2ถ้าเจอกันเจอได้เลยเขาเปิดเดี๋ยวแต่ว่าเขาเปิดแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวชื่ออะไรนะ พี่น้อยเขาเปิดแล้วใช่ไหมคะหลวงพ่อทันใจน่าจะเปิดแล้วเนาะเปิดอยู่เนาะไวจริงค่ะมาค่ะทุกคนลิงก์ด้านล่างเลยมาใหม่กดติดตามกดติดดาวไว้เลยแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเข้าลิงก์ไม่ได้ครับไปดูที่หน้าเพจแม่นรินปักลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะ ไม่เคยเข้าได้เลยลองคลิกน่าจะชนกับเพื่อนๆพี่ๆจ๋า เพื่อนอาจจะคลิกเยอะหน่อย ตอนนี้ผู้ลังคนประกล้าแชร์ให้นรินเด ย่านมูเห็นหรือย่านแฟนเห็นหรือว่าย่านหยังเห็นบู อยู่ใกล้เชียงอยู่ใกล้ๆวัดเลยค่ะ แต่เปิดแล้วใช่ไหมคะพี่ป่วงน้อยไม่แคร์สื่อวัดเปิดแล้วใช่ไหมคะ มาแบบไม่รู้ว่าอ๋อเปิดแล้วไปได้เจอกันค่ะบ่าย 2 โมงแม่นรินไปค่ะพรุ่งนี้ ให้ เสร็จธุระเสร็จไลฟ์สดรัฐบาลไทยแม่นรินไปเลยค่ะพรุ่งนี้บ่าย 2 โมงค่ะเพราะว่าอยู่เชียงใหม่หลายวันเลยค่ะอยู่เป็นอาทิตย์เลยอยู่เป็นอาทิตย์เลยลิงก์ด้านล่างนะคะทุกคนห้อง VIP ตอนนี้เม็ดเดียวนะคะแอดมินกำลังทยอยส่งใช่ค่ะพี่สุภาใช่เลยค่ะเป็นห้องที่ถูกโฉลกด้วยนะจ๊ะจบหมดครบทุกอย่างแม่นรินการันตีให้เลย 1,600 คนดูนะคะสามารถฝากดวงไว้ที่ห้อง VIP ห้องนี้ได้เลยทุกคนจบหมดครบทุกอย่างไม่ให้ต้องพูดเยอะเพราะว่าถูกโฉลกจริงๆถ้าไม่ถูกโฉลกแม่นรินไม่การันตีและถ้าไม่ถูกโฉลกไม่เฮงไม่ปังแม่นรินไม่กล้าวางแนวทางหวยใหญ่ไว้ รัฐบาลไทยเป็นเอียงที่ยิ่งใหญ่ถ้าบ่ถึงโฉลกแม่นรินบ่กล้าฝากดวงไว้ ผู้ใดอยากลองบ่เสียหายเด้อหนึ่งตามแม่นรินบ่เสียหายหยังคือแม่นรินบ่เคยเก็บค่าเข้าห้องสองแม่นรินบ่เคยเก็บค่าเข้ากลุ่มสามบ่เคยเก็บค่าคู่ค่าน้ำใจค่าหยังก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วลองตามเบิงบ่เสียหายมาเสียแคปรัฐบาลไทยเด้อแต่ว่าลาวพัฒนาเจ้าต่อเอาทั้งในลาวพัฒนาห้าน้อยเจ้าต่อเอาทั้งในเด้ห้อง VIP ห้องนี้เขาแล้วอย่าออกฝากโชคไว้ได้ฝากดวงไว้ได้ฝากโชคฝากดวงไว้ได้เพราะว่าแม่นรินเช็คโฉลกแล้วว่าเฮงว่าปังและถูกโฉลกจริงๆถ้าใครอยากตามแม่นรินลองดูนะจ๊ะเพราะว่าตามแม่นรินไม่เคยเสียอะไรทุกคนรู้ดีลองดูนะจ๊ะว่าจะเฮงจะปังตามที่แม่นรินบอกไหมเดี๋ยวให้แคปเลยสำหรับรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยเต็มใบแม่นรินจะให้แคปเลยนะคะส่วนเม็ดเดียวรัฐบาลเวียดนามพร้อมทั้งลาวพัฒนา รับในลิงก์นะจ๊ะ ชอบผ่าน ชอบตามไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะ เป็นแนวทางดีๆนะคะ เป็นแนวทางดีๆให้กันแนวทางฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ มาเลย รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ตุลาคมของแม่นรินนะคะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะทุกคนจ๋า แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะ แคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะทุกคน ชัดบอแคปเสร็จพิมพ์คำว่ารวยๆเลยค่ะ จ๋า อย่าลืมตัดเล่นเด้อ